ศูนย์อนามัยที่สามร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีจัดงานรักสุขภาพปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันที่สองเมษายนนี้ศูนย์อนามัยที่สามร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีได้จัดกิจกรรมสุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่รักสุขภาพปั่นจักรยานในโครงการจักรยานรวมใจผองไทยสุขภาพดีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี ในเวลา สิบหกนาฬิกานายแพทย์พนิษฐ์โลสเถียรกิจรักษาราชการผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่สามและคณะเจ้าหน้าที่ศูนย์อนามัยที่สามร่วมงานรักสุขภาพปั่นจักรยานโดยมีนายสมหมายวิเชียรฉันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีประธานในพิธีเปิดพร้อมนำนักปั่นจักรยานถวายพระพรต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพ และกล่าวรายงานโดยนายแพทย์จรัญจันทมัตตุการนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและรณรงค์สร้างกระแสการส่งเสริมการออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยาน จากการสำรวจของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขพบว่าคนไทยมีการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาในช่วงเวลาว่างแค่ร้อยละสามสิบและไม่ค่อยออกกำลังกายถึงร้อยละเจ็ดสิบเป็นผลให้มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังเช่น โรคเบาหวาน และความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดสมองหัวใจหลอดเลือดเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาสุขภาพอนามัยของประชาชนจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น
ครับวันนี้เป็นวันคล้ายพระสมภพของสมเด็จพระเทพ พี่น้องประชาชนนะครับ เรากระทรวงสาธารณสุข เราอยากเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมปั่นจักรยานเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพ เพื่อลดเรื้อรังปัญหาเบาหวานความดันหัวใจไขมันนะครับซึ่งมันเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับการตายของพี่น้องประชาชนเนี่ยจะเป็นลำดับที่หนึ่งถึงสอง ของ คนไทยที่เสียชีวิตทั้งปีในหลักๆก็คือเราบริโภคอาหารเกินมีภาวะอ้วนและก็ภาวะแทรกซ้อนก็คือโรค เบาหวานนะครับโรคความดันซึ่งต่อมาก็จะทำให้เกิดปัญหาโรค หัวใจไขมันหลอดเลือดฉะนั้นในวันโอกาสที่เป็นวันคล้ายพระสมภพของสมเด็จพระเทพทางสาธารณสุขนะครับก็เลยเรียนเชิญพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศให้มาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อปั่นจักรยานต้านโรคเรื้อรังนะครับต้านโรคเบาหวานความดันหัวใจไขมันหลอดเลือดครับ
สำหรับบรรยากาศมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจากชมรมนักปั่นจักรยานจำนวน สามร้อย คัน ซึ่งมาจากอำเภอต่างๆของจังหวัดจันทบุรี ระยะทางการปั่นจักรยานในครั้งนี้ รวมแล้วประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร เริ่มต้นเริ่มที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี ผ่านโรงพยาบาลพระปกเกล้า ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน และเข้าพักผ่อนที่วังสวนบ้านแก้ว มหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณี ต่อจากนั้นได้เดินทางถึงจุดเส้นชัยที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่
ก็ขณะนี้นะครับเราจะพบว่าประชากรประชาชนของคนไทยเนี่ยจะพบว่ามีการป่วยเป็นโรคเรื้อรังเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะโรคเบาหวานความดันนะฮะซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากพฤติกรรมนะฮะซึ่งกรมอนามัยก็ได้เน้นเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมสามอคือเรื่องอาหารอารมณ์และออกกำลังกายนะครับ จะพบว่าในปัจจุบันเนี่ย อัตราการออกกำลังกายของประชาชนคนไทยเนี่ยที่ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยมีเพียงไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ายังค่อนข้างน้อยอยู่นะฮะวันนี้นะครับทางกรมอนามัยศูนย์อนามัยที่สามได้ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด จันทบุรีนะฮะได้จัด รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการขี่จักรยานนะครับเพื่อเฉลิม พระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับในการนี้เนี่ยก็หวัง ให้ประชาชนนะครับทุกๆคนนะฮะได้มีส่วนร่วมนะครับกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายโดยการขับขี่จักรยานนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดจันทบุรีซึ่งหวังว่ากระบวนการต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายในครั้งนี้เนี่ยจะได้แพร่ขยายไปในทุกๆจังหวัดนะครับในเขต สุขภาพที่หกนะฮะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชลบุรีจันทบุรีตราดระยองนะครับปราจีนสระแก้วสมุทรปราการนะครับ ฉะเชิงเทราครับก็ สุขภาพดีนะครับเริ่มต้นที่นี่และทุกคนนะครับก็ ถ้าอยากให้มีสุขภาพดีต้องเริ่มที่ตนเองด้วยครับ กรมอนามัยอยากให้ประชาชนคนมีสุขภาพแข็งแรงที่ดีครับ